เงาชีสไหมชีสไม่เคยกิน
อันนี้คืออะไรครับ
เยลลี่ อันนั้นไม่เอาพอเคยเอาแล้วแล้วพอไม่กินเลย
เนี่ยลูกพอส เนี่ย
เนี่ยลูกตาอะไรของเธอเนี่ยลูกอมหรืออะไรนะถ้าลูกอมไม่เอานะ
เอาอะไรครับเลือกได้สั่งได้นะครับ แล้วดูกันก่อนได้ครับได้หลายอย่างครับ
เนี่ยเนี่ย นะ
หยิบหยิบไปเลย เนี่ยเนี่ยไหม ไข่มุก
แบบนั้นก็มีลูก ที่ไม่ใช่กาแฟลูกฝั่งนู้นลูกอย่าไปอ่าเป็นช็อกโกแลตก็มีลูก
เนี่ยนะใช่ไหม อันนี้ไหม
นะลูกด้านหน้าหนูว่าลูกก้มๆมองนั่นนะลูกสีชมพูสตรอเบอรี่ก็มีลูก
นี่ไหม
เอาอะไรเลือกกันเลยครับ
พอแล้วพอแล้วเกินงบแล้ว
ต้องเป็นขนมโอเคไหมไปซื้อเลย
ชิ้นสุดท้ายก็อันนี้ไงไม่เคยกินเลยอะเยลลี่ตัวเนี้ย
ของเล่นอ่ะ
เนี่ยลูกเออ
นี่ไงเหมือนมาเนี่ยเอาไหมไปลองที่โรงเรียนไหมเอาไหม
เอาไหมเอาปลาคัด
พอดอันนี้บัคคัสก็เหมือน เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะ
ดูได้ครับ
เอาไหม ทำไมไม่เอาอะเอาบัคคัสอะ
ดูก่อนได้นะครับเลือกกันเลยครับตอนละยี่สิบครับ
ลองกินดูลูกลองกินดู
มาจากสุโขทัยนะครับ
ไม่ใช่ลองเอาไปไว้ที่โรงเรียน
พอพอยังเนี่ยเท่าไหร่แล้ว
อร่อยครับกรอบ
เอาไปได้เอาไปได้
ดูให้มันดีๆดูให้มันดีๆแล้วจะกินไหมขนมอ่ะ
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
นี่ได้อะไรบ้าง โอ้ ทั้งหมดนี้เท่าไหร่
อ่า
สามสิบบาท โอ้เยลลี่ชีสอันนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย อันนี้อะไรช็อกโกแลตลูกทอง
กินกันมากิน แม่กิน
อ่ะกินเลย
กินแล้ว
อ่าให้ป๊าป๊าอันนี้
ป๊าป๊ากินนี่ไหม
ไม่เอาหนูอยากชิม
อ่ะน้องพอร์ชชิมนี่ก่อนนี่แม่ไม่เคยเห็น
มันไกลไหมลูก
กลิ่นหอมนะ
หอมแบบไหน
กลิ่นเหมือน
ไหนลองไหม
ปีโป้ปีโป้แล้วอันนั้นหนูจำไม่ได้
ลองไหม
นั่นนะโชว์โชว์หน่อย โอ้ ดูหน่อยลูก
อืมหอมอ่ะ
มันเหมือนกันหนูเคยกิน
เออหอมหอม เหมือนสุกัสเลย
มันตุ๊กตานะเออลองลองกินยืดไหมอืม
ไม่ยืด
ได้ไหมทำไหม
ป๊าป๊าชิมคำหนึ่งเลย
แกะยากแบบนี้แม่ยืนยากมาก แค่นี้ เหมือนชีสจริงเลยอะ
มันตุ๊กตาเนี่ย
อันนี้เป็นเยลลี่เหรอ อ๋อเป็นลูกอมลูกอมลูกตา
เอาเอา
อันนี้สวยดีเนาะห้าบาทเอง
เป็นไงช็อกโกแลตนะลูก
ขอดูเยลลี่ลูกตาหน่อยป๊าป๊าแกะมาอันนึง
แกะยากมาก พัปเปอร์มี
เป็นลูกอม
ตอนแรกนึกว่าเป็นเยลลี่ อันนี้สองอันห้าบาท
โคตรต้องต้องแกะพลาสติกอีก
โหเหนียว
ช็อกโกแลตทองมาแล้ว นี่หอมอ่ะ
เหนียวไปหน่อย
มากินกันเลย
มากินกันเลย ไหนป๊าป๊าโชว์ อ๋อเยลลี่ลูกตา
รสชาติไม่แย่
รสชาติไม่แย่
แล้วก็ได้รสชาติอะไรนะช็อกโกแลตมันจำไม่ได้
ยังไง
นะ